ความลับของคำตอบคือคำถามตอบ
จากไร่อ้อย หนึ่งพันสามร้อย ไร่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้อ้อยก็รอที่จะถูกตัดแล้วนะคะขาดก็แต่แรงงานที่จะมาจัดการกับอ้อยตรงนี้ และพี่สุวรรณก็ต้องไปรับคนงานที่หมู่บ้านหินลาดอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิค่ะใช้เวลาเดินทางประมาณเจ็ดชั่วโมงจากสุพรรณบุรีไปที่ชัยภูมิด้วยรถสิบล้อคันนี้นะคะตอนนี้ก็พร้อมจะเดินทางแล้วค่ะ ไปค่ะพี่
พี่สุวรรณเล่าให้ฟังว่าคนงานตัดอ้อยที่จะไปรับวันนี้เขาจองตัวกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะแล้วก็มีการจ่ายเงินล่วงหน้ากันไปบางส่วนแล้วด้วยเรียกว่ายังไม่ทันทำงานคนงานก็รับ เพราะฉะนั้นคนงานตัดอ้อยต้องมาตัดอ้อยใช้หนี้ที่รับไปล่วงหน้าส่วนเงินที่พี่สุวรรณเอาไปจ่ายก็เป็นเงินที่พี่สุวรรณรับล่วงหน้ามาจากโรงงานน้ำตาลอีกเหมือนกันค่ะเรียกว่าวงการนี้ใช้เงินอนาคตด้วยกันทั้งนั้นทั้งเจ้าของไร่แล้วก็คนตัดอ้อยค่ะ
พี่ไปจ่ายค่าจองตัวเขาล่วงหน้าเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่คะ
โรงงานให้ให้หัวหน้าโควต้ายืมอ่ะให้ล้านหนึ่ง
โอ้โห
<laughs>
ให้ล้านหนึ่ง
ให้ล้านหนึ่ง
แล้วพอไหมพี่ล้านหนึ่งเนี่ยถามจริง
ที่เอาไปมัดจำคนงานเนี่ยสองแสนกว่า
จ้ะ อืมแล้วเหลือตั้งแปดแสนพี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
เหลือแปดแสนก็เอาไว้ซื้ออ้อยเราเอาไปปล่อยลูกไร่ เข้าสิงห์บุรีแล้วเขามีการตัดอ้อยแล้วเนี่ย
อันนี้ตัด อ่าพอดีรถผ่านจังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็ผ่านไร่อ้อยพอดีพี่เขาก็เลยชี้ให้ดูนี่อันนี้อ้อยตัดได้แล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าเริ่ม ละ อ่า ตัดได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะที่หมู่บ้านหินลาดอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิค่ะตอนนี้มาถึงก็หกโมงเย็นพอดีจะเห็นว่ามืดหมดแล้วเพราะว่าฤดูหนาวนะคะ
สวัสดีพ่อใหญ่หาม พรุ่งนี้เขาก็จะพาเราเนี่ยไปเก็บข้าวสารเก็บ
ค่ะ เก็บข้าวสาร
เก็บข้าวสารที่จะเอาไป ทำงานที่สุพรรณตัดอ้อย
ขนไปเยอะไหมคะของพ่อใหญ่เอง
ประมาณแปดสอบครับ
ฮะ
แปดสอบครับ
แปดแปดกระสอบ
ครับสอบปุ๋ย
คนเดียว
สี่ครับ
ครอบครัวของพ่อใหญ่ถามสี่คนแปดกระสอบ
ครับ ครับ
โอ้โหหมายความว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีการขนข้าวสารอาหารต่างๆขึ้นรถไปก่อน
ครับ
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะพรุ่งนี้มีทำอะไรอีกบ้างเอ่ย
ก็ เอ่อมีก็ก็สิเลี้ยงสถานปู่ตา
เลี้ยงศาลปู่ตา
ครับ
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน
เลี้ยงเพื่ออะไรคะ
เพื่อความอยู่ดีเป็นสุขของลูกบ้าน
เป็นขวัญและกำลังใจในการเดินทางว่างั้นเถอะ
คือว่าบ่เดินไปไสก็แล้วแต่ก็ต้องทำทุกปี
เราจะค้างกันที่นี่หรือเปล่าคะ
ค้างที่นี่
เช่นเดียวกับหมู่บ้านอื่นๆในภาคอีสานค่ะ พอหมดฤดูการทำนา ชาวบ้านก็ต้องจากบ้านจากครอบครัว อพยพโยกย้ายกันไปทำงานต่างถิ่น บางคนก็ไปขายแรงงานในกรุงเทพ บางคนก็ต้องไปเป็นคนงานตัดอ้อยตามไร่อ้อยในภาคกลาง กว่าจะได้กลับบ้านอีกครั้งหนึ่งก็เกือบช่วงสงกรานต์ค่ะ เรียกว่าออกไปทำงานแทบยกหมู่บ้านเลยทีเดียว จะเหลือก็เพียงคนแก่กับเด็กที่ต้องคอยอยู่เฝ้าบ้านค่ะ
บ้านไปได้ให้เงินให้ทองให้ได้เงินเป็นกำให้ได้คำเป็นกองลังมากองโจโก้
เดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็คงเริ่มต้นเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ออกเดินทางกันแล้วค่ะ
เดินทางเปิดไฟให้ไปตลอดรอดฟังว่าเป็นหยัง
รถที่ไปรับคนงานส่วนใหญ่เป็นรถสิบล้อค่ะ แต่ว่าทำขึ้นเป็นพิเศษ รถจะถูกแบ่งเป็นสองชั้นนะคะ ชั้นล่างจะบรรทุกของทั้งข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ประจำวัน ส่วนชั้นบนก็จะบรรทุกคนค่ะ ถ้าทั้งของทั้งคนเต็มรถเมื่อไหร่ก็ต้องนั่งเบียดเสียดกันไปเกือบสี่สิบชีวิตนะคะ ตอนนี้ทั้งคนทั้งของก็กำลังทยอยขึ้นรถกันแล้วค่ะ
บ้านนี้ข้าวห้ากระสอบค่ะ ข้าวสารอย่างเดียวเหรอคะพี่
หลายหลายเนี่ยประแดกอ่ะ
ไหนป้าแดก โอ้ย
นี่ไหนเนี่ย
ถังปลาแดกนะคะ เสื้อผ้าเหรอพี่ สี่เดือนขนอะไรไปบ้าง แป้ง เครื่องสำอาง นี่ อืม มีครีมทาหน้าด้วยนะคะ อุปกรณ์ทำมาหากินเพียบเลยค่ะ ทั้งที่ดักนก ดักกุ้ง ดักปลา ดักเขียด ตอนนี้นะคะ รถของพี่สุวรรณก็กำลังทยอยรับคนที่จะต้องไปทำงานที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะคะ เพราะว่าของขนขึ้นเต็มรถแล้วค่ะ อ๋อ
ยายเฝ้าบ้าน
แม่อยู่เลี้ยงหลานก็คิดถึงเขาอยู่ ถ้าบ่มีป้าอ้อยก็คนบ้านหนองเมฆที่ไปรอดบ่ทำแตนาซื่อๆแม่
แล้วจะเอาเงินมาทำอะไรอะพี่วันนี้
เอามาไว้ถ้าเฮ็ดลงนาลงเขาซื้อปุ๋ยไปจั่งซี้ตั่ว ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อปลาทู
ซื้อปลาทู
ปลาทูแพง
<laughs> ปลาทูแพงเดี๋ยววันหลังเนื้อมาให้ก็ได้
เออ ทางนี้เอ้ย
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดม่วงค่อมนะครับที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ตอนนี้กำลังรอรถของพี่สุวรรณที่มาจากชัยภูมิอยู่นะครับ เหตุผลที่ผมมาหยุดรออยู่ที่ตรงนี้ก็เพราะว่าเส้นทางตรงนี้จะเป็นจุดรอยต่อนะครับที่รถขนคนงานตัดอ้อยจากภาคอีสานส่วนใหญ่จะใช้เส้นทางสายนี้เป็นทางผ่านนะครับเพื่อวิ่งไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรี แล้วก็รถส่วนใหญ่นี่ก็จะมาแวะพักกันที่นี่นะครับ นี่จะเห็นนะครับว่ารถส่วนใหญ่ที่วิ่งเข้ามาก็คือรถจากภาคกลางที่ที่เป็นที่ที่ปลูกอ้อยทั้งนั้นนะครับนี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
ชัยภูมิครับขอนแก่น
จากหนองบัวลำพูค่ะ
อุดร
หนองบัวลำพูจังหวัดเลย
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอาลูกไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
สี่เดือนค่ะ
เหรอไม่ทิ้งไว้บ้านอ่ะ
ไม่มีคนเลี้ยงค่ะ
แล้วอยู่ที่บ้านไม่มีงานทำนะครับ
ไม่ค่อยมีครับมีส่วนมากมีแต่ป่าอ้อยมีแต่มาตัดอ้อยครับ
แล้วทำไมไม่ไปก่อสร้างที่กรุงเทพหรือว่าที่ไหนเนาะ
เพราะว่ามันก็
เพื่อนเอาเงินขึ้นไปจ่ายก่อนนะ
ได้เบิกตังค์กับเพื่อนไว้
เบิกตังค์เพื่อนไว้แล้ว
เบิกตังค์ไว้แล้ว
เบิกตังค์ล่วงหน้าเถ้าแก่เขาไปแล้วก็เลยต้องมาตัดอ้อยใช้หนี้เขาเอาแล้วนี่ท้องตัดได้ด้วยเหรอ
ตัดได้จ้ะ
แล้วนี่กี่เดือนแล้ว
เจ็ดจ้ะ
เจ็ดเดือนไม่ให้แฟนมาคนเดียว
บ่อยากอยู่บ้านนะจ้ะ
แต่รับเงินเข้ามาแล้วหรือเปล่า
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งสองคนเอาสองหมื่นไปทำอะไรนะ
เฮ็ดทำให้ทำนาล่ะ
ขอไปลงทุนทำนาเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่
รถพี่สุวรรณก็เป็นรถในจำนวนหลายสิบคันนะครับที่จะมาจอดแวะพักกินอาหารอยู่ที่ตลาดม่วงค่อมที่อำเภอชัยบาดาลที่จังหวัดลพบุรีเท่านั้นนะครับ
ค่ะเห็นว่าวันนี้เนี่ยแค่ช่วงเย็นยังมีรถไม่มากนะคะเดี๋ยวพอค่ำๆไปจะมีรถจากภาคอีสานทยอยมาแวะที่นี่เรื่อยๆเลยค่ะ
พี่เอาของมาเต็มรถเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ
เอาเข่าไปกิน
ข้าวสารครับ
โอ้นี่แบบว่าวางเต็มพื้นเลยนะแล้วนั่งมายังไงนั่งมาวันนี้นะครับ
นั่งบนนี่แน่นั่งสิแน่
เมื่อย
ไป
ไม่เมื่อยเหรอเมื่อยไหม
เมื่อยกว่าจะถึงก็ปวดแขนปวดขาก็ทรมานกว่าจะถึงพี่
ทรมานเนาะ ลำบากไหมไปตัดอ้อยนี่
ก็บ่ลำบากมันชินแล้ว
ชินแล้วเหรอไม่เอาไปด้วยอย่างเงี้ย
เอาไปก็ไปปล่อยไปป้าไว้
แทนที่จะโตในนานะไปโตในไร่อ้อยนะไปอย่างนี้ก็ไม่เจอลูกสักสามเดือนเลยสิเนอะ
ตัดอ้อยเสร็จถึงจะเจอ
ไม่เห็นหน้าลูกสามเดือนเลยเนาะ
เรียนปอะไรอยู่ครับ
ปห้าครับ
ปห้าหนูก็ต้องหยุดเรียนสิไป
ไม่ครับไปไปเรียนอยู่นั่นเลยครับ
ทำอ้อยเสร็จเนี่ยจะเหลือเงินไหม
เหลือประมาณห้าหกพัน
แล้วพอพอใช้ไหมพอใช้
ก็ไม่พอต้องทำไปเรื่อยๆ
ก็ต้องเบิกล่วงหน้าอีกจะได้พอ
เอาเงินไปทำอะไรครับ
เอาใช้หนี้เขา
จ้ะแล้วงวดนี้จะเหลือสักเท่าไหร่อะพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใจจริงถ้ามีเงินอยากไปตัดอ้อยไหมครับ
ไม่อยากไปครับ
ทำไมล่ะครับ
มันลำบาก
ชีวิตของคนจนก็เป็นทั้งสี่ละ
เฉพาะที่จุดแวะพักรถที่ตลาดม่วงค่อมที่ลพบุรีนี่จุดเดียวคืนวันนี้มีรถบรรทุกคนงานผ่านไปผ่านมานี่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คันแล้วนะครับแต่ละคันบรรทุกคนงานมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนและนี่เป็นเพียงแค่จุดเดียวและคืนเดียวเท่านั้นนะครับยังมีจุดพักรถในลักษณะนี้อยู่อีกหลายๆจุดในภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็น แถวแถวบุรีรัมย์มหาสารคาม เพราะฉะนั้นลองประมาณการดูคร่าวๆนะครับว่าปีนี้จะมีคนงานจากภาคอีสานสักกี่พันคนที่ตรงเข้าไปยังทำงานในไร่อ้อยครับ
ค่ะ ที่ผ่านมาของชีวิตคนงานเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะชอบตัดอ้อยหรือหรือไม่ก็ตาม แต่ว่าต่อไปนี้ทุกคนก็ต้องไปเป็นคนงานในไร่อ้อย เพื่อผลิตน้ำตาลมาให้เราได้ใช้กันค่ะ